สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มการสนทนาเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันเลยนะคะ คือพอพูดถึงแนวรบด้านตะวันตกในสงครามโลกครั้งที่1เนี่ย ภาพจำส่วนใหญ่ก็จะเป็น หลุมหลบภัยโคลนเยอะๆ เขตปลอดทหารที่ดูน่ากลัวๆหน่อย แต่จริง ๆ แล้วภาพจำนั้นมันเป็นแค่ส่วนเดียวเองนะคะ เบื้องหลังจริงๆเนี่ยมันคือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสนามรบเลย ทั้งเทคโนโลยียุทธวิธีที่แบบปรับตัวกันหนักมาก
ใช่ครับ จริงๆ แล้วแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยก็ชี้ไปทางนั้นเลยนะครับ มันครอบคลุมตั้งแต่ยุทธการสำคัญสำคัญอย่างที่แม่น้ำมานหรือว่าที่ซอม ไปจนถึงการพัฒนาอาวุธใหม่ๆ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าสงครามไปเยอะมาก แล้วก็ชีวิตทหาร แล้วก็แน่นอนประเด็นเรื่องจริยธรรมที่มันซับซ้อนมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภายใต้ภาพที่ดูเหมือนหยุดนิ่งเนี่ยมันมีอะไรเคลื่อนไหวที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้างครับ
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ชีวิตในสนามเพลาะก่อนเลยดีไหมคะ ว่ามันต่างจากที่เราเคยเห็นในหนังหรือที่คิดไว้มากน้อยแค่ไหน
ครับ สภาพความเป็นจริงในแนวหน้านี่ต้องบอกว่าโหดร้ายจริง ๆ ครับ เรื่องโคลน เรื่องน้ำขัง หรือโรค trench foot เนี่ย อันนี้คือเรื่องจริงเลย แต่ว่ากองทัพเองก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยซะทีเดียวนะครับเขาก็มีระบบหมุนเวียนกำลังพลเข้าๆออกๆแนวหน้าอยู่ตลอด แม้ว่ารายละเอียดจะแตกต่างกันไปในแต่ละกองทัพ แล้วก็เรื่องอาหารการกินนี่สำคัญมากนะครับ มันมีผลต่อขวัญกำลังใจโดยตรงเลย อย่างช่วงท้ายๆสงครามเนี่ย ทหารเยอรมันนี่ขาดแคลนหนักมากครับ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพการรบชัดเจนเลย ถ้าเทียบกับทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่ระบบส่งกำลังบำรุงยังโอเคกว่า
อืแล้วเรื่องการสูญเสียมหาศาลนี่ล่ะคะ ส่วนใหญ่มาจากอะไรคะ ใช้จากสภาพแวดล้อมแย่ๆหรือเปล่า
ส่วนใหญ่จริง ๆ ยังมาจากการปะทะกันโดยตรงในสนามรบนะครับ ซึ่งอันนี้จะต่างจากสงครามยุคก่อนๆที่โรคระบาดมักจะเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิต แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าโรคภัยไข้เจ็บอย่างไข้หวัดใหญ่สเปนปี 1918 เนี่ยก็ฆ่าชีวิตคนไปเยอะมาก หรือการเสียชีวิตในค่ายเชลยนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันครับ มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือ ที่สุสานเซนต์ซิมฟูเรียน ใกล้ๆเมืองมอนส์นะครับ ที่นั่นฝังร่างทหารอังกฤษคนแรก แล้วก็คนสุดท้ายที่เสียชีวิตในสงครามไว้ แล้วก็ยังมีทหารเยอรมันฝังอยู่ด้วยกันในสุสานเดียวกันด้วย มันสะท้อนชะตากรรมร่วมกันที่น่าเศร้านะครับ
ค่ะ แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ แนวรบมันไม่ได้หยุดนิ่งแบบนั้นตลอดเวลา 4 ปีใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับไม่เลย ช่วงแรก ๆ ปี 1914 เนี่ยยังเป็นสงครามแบบเคลื่อนที่อยู่เลยครับ อย่างที่มอนส์หรือที่มอน ก่อนที่แนวรบมันจะเริ่มติดหล่มในสนามเพลาะจริง ๆ จังๆ ก็หลังยุทธการที่แม่น้ำเอสนะครับ แต่พอถึงช่วงปี 1918 สงครามก็กลับมาเคลื่อนที่เร็วอีกครั้ง ซึ่งก็มีปัจจัยหลายอย่าง รวมถึงพวกเทคโนโลยีใหม่ๆที่พัฒนาขึ้นมาด้วยครับ
นั่นสิคะ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี่เหมือนเป็นห้องทดลองเร่งด่วนของการทหารเลยนะคะ กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติทางทหารหรือ RMA ไปเลย
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดจริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องปืนใหญ่ จากที่เมื่อก่อนต้องยิงปรับเป้าก่อนใช่ไหมครับ ก็พัฒนาไปสู่การยิงแบบ predicted fire คือคำนวณพิกัดเป้าหมายล่วงหน้าได้เลย แม่นยำมาก ทำให้เปิดฉากยิงถล่มได้โดยที่ข้าศึกไม่ทันรู้ตัวเลย ซึ่งอันนี้ส่งผลมหาศาล อย่างที่เราเห็นในยุทธการที่คัมบรายปี 1917 ครับ
แล้วการประสานงานกับส่วนอื่นๆล่ะคะ พัฒนาขึ้นด้วยไหม อย่างการตรวจการทางอากาศหรือการหาตำแหน่งปืนใหญ่ของข้าศึก
ใช่ครับ ใช่ การลาดตระเวนทางอากาศเนี่ยมีประโยชน์ตั้งแต่ช่วงต้นๆสงครามเลยนะครับ อย่างที่ช่วยกองทัพอังกฤษที่มอนส์กับมอนไว้ได้ พอสงครามดำเนินไปเรื่อยๆ เครื่องบินก็ถูกใช้ในการชี้เป้าให้ปืนใหญ่ทำให้ทำแผนที่ได้แม่นยำขึ้นด้วย แล้วก็มีเทคนิคใหม่ๆ อย่าง sound ranging คือการจับเสียงปืน หรือ flash spotting การจับแสงเวลายิงเพื่อหาตำแหน่งปืนใหญ่ข้าศึก ทำให้การยิงต่อต้านปืนใหญ่หรือ counter battery fire เนี่ย มันกลายเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น ไม่ใช่แค่การเดาสุ่มเหมือนเมื่อก่อน
โห และอาวุธใหม่อย่างรถถังล่ะคะ เข้ามาเปลี่ยนเกมได้มากน้อยแค่ไหนคะ
รถถังนี่ปรากฏตัวครั้งแรกที่ซอม ปี 1916 ครับ แม้ว่าช่วงแรก ๆ จะยังมีปัญหาเยอะอยู่ แบบว่าไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ แต่ก็จุดประกายความเป็นไปได้ ก็มีการพัฒนารุ่นต่อๆมาเรื่อยๆ ทั้งรถถังหนักอย่าง Mark 4 Mark 5 หรือรถถังเบาอย่างวิปเพตที่มันเร็วขึ้น จนกระทั่งเกิดการรบกันระหว่างรถถังครั้งแรกของโลกเลยนะครับ ที่วิลเลอร์สเบรตเนอร์ปี 1918 แต่จุดสำคัญจริง ๆ คือการเรียนรู้ที่จะใช้มัน ประสานงานกับการบุกของทหารราบ และก็ปืนใหญ่ อย่างที่คัมบราย 1917 หรือโดยเฉพาะที่ฮาเมล 1918 อันนี้กลายเป็นเหมือนพิมพ์เขียวของการรบแบบผสมเหล่าในอนาคตเลยครับ
ฟังดูเหมือนเทคโนโลยีก้าวไปเร็วมากๆเลยนะคะ แต่ก็น่าจะนำมาซึ่งปัญหาใหม่ๆด้วย โดยเฉพาะเรื่องจริยธรรม
แน่นอนครับ คือเทคโนโลยีพวกนี้มันทั้งทรงพลังและก็น่าสะพรึงกลัวไปพร้อมๆกัน การใช้ก๊าซพิษครั้งแรก ๆ ที่ยอยส์เนี่ยมันโหดร้ายเกินจินตนาการมาก อาวุธเพลิง หรือว่าเรือดำน้ำที่โจมตีแบบไม่เลือกหน้า แม้แต่เรือพลเรือน มันท้าทายกฎเกณฑ์สงครามเดิมๆ อย่างพวกอนุสัญญากรุงเฮกหรือปฏิญญาเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กอย่างรุนแรงเลยครับ
เหมือนกับว่ากฎหมายตามเทคโนโลยีไม่ทันเลยนะคะ มันเกิดความขัดแย้งตรงนี้ขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
ครับ มันคือความตึงเครียดระหว่างหลักการเดิมๆที่มีอยู่ กับแรงกดดันในสนามรบจริง ๆ ที่ต้องหาทางเอาชนะ หาความได้เปรียบทุกวิถีทาง ตัวอย่างที่ชัดๆเลยก็คือ ราชนาวีอังกฤษเองเนี่ยเคยประณามเรือดำน้ำนะครับ ว่าไม่ใช่วิถีของสุภาพบุรุษอังกฤษ แต่สุดท้ายก็ต้องพัฒนาและก็นำมาใช้เอง หรืออย่างการทิ้งระเบิดทางอากาศใส่เมืองต่างๆเนี่ย ก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันหนักมาก ว่ามันขัดต่อหลักมนุษยธรรมหรือเปล่า
แล้วมีความพยายามจะควบคุมหรือจำกัดการใช้อาวุธเหล่านี้บ้างไหมคะในตอนนั้น
ก็มีความพยายามอยู่บ้างนะครับ เช่น มีบันทึกว่านักบินเยอรมันบางหน่วยได้รับคำสั่งให้ใช้กระสุนเพลิง ยิงได้เฉพาะบอลลูนสังเกตการณ์เท่านั้น ห้ามใช้ยิงเครื่องบินข้าศึกโดยตรง หรือเรื่องราวโศกนาฏกรรมของครอบครัวฮาเบอร์ ที่ภรรยาของฟริตซ์ฮาเบอร์ผู้บุกเบิกการใช้ก๊าซคลอรีนเป็นอาวุธนะครับ คือคุณคลาร่าอิมเมอร์วา ซึ่งเป็นนักเคมีหญิงเหมือนกัน เธอตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองหลังจากความสำเร็จในการใช้ก๊าซที่เอพรี มันก็สะท้อนความขัดแย้งในใจของผู้คนในยุคนั้นได้ดีนะครับ แม้แต่ความคิดเห็นจากสาธารณะ หรือชาติที่เป็นกลางก็มีส่วนกดดันอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วความจำเป็นทางทหารก็มักจะมีน้ำหนักมากกว่าเสมอครับ
สรุปแล้ว แนวรบด้านตะวันตกนี้มันมีสองหน้าจริง ๆ นะคะ คือทั้งภาพความโหดร้ายในสนามเพลาะที่เหมือนเวลาหยุดนิ่งไปเลย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดกำเนิดของการเปลี่ยนแปลงทางทหารที่รวดเร็วมากๆ แล้วก็ส่งผลกระทบยาวนานมาจนถึงปัจจุบันเลย
ใช่ครับ มันคือความขัดแย้งในตัวเองที่น่าศึกษามากๆ แล้วก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อกันจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
คำถามที่ว่าคืออะไรคะ อยากให้ช่วยชวนคิดทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
ครับ คือบทเรียนจากการเร่งพัฒนาเทคโนโลยีสงครามแบบก้าวกระโดด แล้วก็การที่มนุษยชาติต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกทางจริยธรรมที่มันซับซ้อนมากๆในสงครามโลกครั้งที่ 1เนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโลกปัจจุบันบ้างไหมครับ ในยุคที่เรากำลังพัฒนาอาวุธอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ปัญญาประดิษฐ์ทางการทหาร หรือสงครามไซเบอร์ ที่เส้นแบ่งทางจริยธรรมมันอาจจะยิ่งพร่าเลือนกว่าเดิม ประวัติศาสตร์เมื่อร้อยกว่าปีก่อน มันกำลังสะท้อนภาพอะไรให้เราเห็นในวันนี้หรือเปล่าครับ อันนี้น่าคิดนะครับ